สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปที่หลายคนเนี่ยทวงกันเข้ามาแล้วนะ
ใช่เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราเสนอวิธีว่า
บอก เราบอกไปไว้ว่าให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาเลย แนะนำวิธีดับร้อนมาให้เรา เพราะว่ามีคนแถวเนี้ยร้อนจนเป็นบ้าน่ากลัวมากเลยนะคะ <laughs> ก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากหลายพันคอมเมนต์เลย
แต่ว่า
แต่ว่าเป็นคอมเมนต์ที่
ซ้ำกันมากเลย
เป็นวิธีที่คล้ายคลึงกัน
คือแบบว่าเอากระมังใส่น้ำแข็งอ่ะ
ใส่น้ำแข็งแช่ในกระมังแช่อ่างน้ำ
ว่ายน้ำในสระว่ายน้
มาดูวิธีดับร้อนแบบฉบับ Around the Dale ที่เรา mix มาจากคอมเมนต์ของแฟนคลับนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเล
ำไป
ย อย่าเพิ่งร้อน วิธีดับร้อนของพวกเรา เราจะใช้น้ำแข็ง ใส่ลงไปที่หัว
โอ้เจ็บน้ำแข็ง
เฮ้ยมีทั้งน้ำแข็ง
นี่แล้วก็ใส่ลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อันนี้มันคือน้ำแข็งขี้งก
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเพราะมันเป็นน้ำแข็งครับ
เฮ้
เราจะใช้น้ำแข็งแล้วผสมกับน้ำแล้วก็ให้ป๊าป๊าลงไปอยู่ในถังนี้ถุงนี้
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เราจะเอา
เราจะเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในเย้
สระเป่าลมเย
สาเป่าลมยักษ์ใส่น้ำแข็งว่าแล้วก็ใส่ลงไปอุ้ย
้
หนักมากเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยพี่พี่ใส่เร็วพี่ใส่เร็ว น่าเล่นมากเลย
ค่อยๆใส่นะเดี๋ยวมัน ผมค่อยๆใส่ อย่าพี่เดี๋ยว
มันหนาว ไหนคลิปก่อนคุณร้อนจนเป็นบ้า
ร้อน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 
เป็นบ้าคุณเป็นบ้า
ร้อน
ขาด
โอ้ยหนาว
เกิดอุบัติเหตุนะคะ ช้างกระโดดลงสระน้ำกระเด็นเข้ากล้องนะคะ เราเกือบจะไม่มีคลิปนี้กันแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้โอเคเราเช็ดกล้องเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งคุยเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้ก่อนหนาวเนี่ยไม่ร้อนแล้ว
พี่ร้อนไง วิธีที่เด็กๆบอกให้เราทำเราก็ลองมาทำดูแล้วมันได้ผลจริงๆนะคะ
เดี๋ยวนะ เนี่ย
โอ้โห ว้าว
bye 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 จบคลิปจบคลิปได้เอาสำหรับวันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
ก่อนที่น้ำแข็ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรา Around the Dale ด้วยนะครับโอ้ยหนาว
bye bye หน่อย bye bye